สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ teacher ขวัญในวิชาพละศึกษาเหมือนเช่นเคยสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพของร่างกายเหมือนเดิม เด็กอยากรู้หรือยังว่า สัปดาห์นี้ teacher ขวัญมีกิจกรรมอะไร ถ้าอยากรู้แล้วตอนนี้เด็กไปเตรียมความพร้อมเลยครับ เปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราไปดูกิจกรรมในวันนี้กันเลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้เด็กๆมาวอร์มร่างกายกับ teacher ขวัญก่อนเลยสำหรับอาทิตย์นี้เราจะใช้ ขาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น teacher ขวัญจะให้เด็กวอร์มยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ขาลูกท่าที่หนึ่งนะครับ ขาชิด แตะนี่ลูกชิดก็แตะปลายเท้า โอเค teacher ขวัญนับเลย one two three four five six seven eight nine ten โอเคท่าต่อไปเด็กกางขาลูกเป็นรูปตัว V ฮึบ แล้วเด็กยืดไปฮึบให้สุดเลยแตะนับ one two three four five six seven eight nine ten โอเคครับ ต่อไปไปทางซ้าย แตะสองมือฮึบ one two three four five six seven eight nine ten โอเค เปลี่ยนข้างฮึบ one two three four five six seven eight nine ten โอเคครับท่าต่อไปฝ่าเท้าชนกันฮึบ อ่ะมือจับปลายเท้า one two three four five six seven eight nine ten โอเค อีกหนึ่งท่าครับ ยืดขาหนึ่งข้างครับ ขาหนึ่งข้างเอ็นตัวไปข้างหลังลูกปึ๊บ one two three four five six seven eight nine ten โอเคครับ เปลี่ยนข้าง ยืดหนึ่งข้างครับหนึ่งข้างครับ one two three four five six seven eight nine ten โอเค เรียบร้อย สำหรับสัปดาห์นี้ teacher ขวัญมีแบบฝึกสมรรถภาพของกล้ามเนื้อขานะครับ จะเป็นในรูปแบบอะไรนะ เด็กๆไปฝึกท่าพร้อม teacher ขวัญแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกท่า bodyweight ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาท่าที่หนึ่งนะเรียกว่าท่า squat ท่า squat ทำยังไงนะเด็กดู teacher ขวัญนะให้เด็กยืนกางขา ความกว้างระดับหัวไหล่ของเด็กๆเองไม่ต้องกว้างมากไม่เอาลูกเอาเท่าของเราเลย เท่าของเราปุ๊บทีนี้เด็กเอามือประสานกัน ไว้ที่อก ไว้ที่อกแล้วเด็กค่อยๆย่อตัวลงแบบนี้ ปึ๊บ ขึ้นมาอ่ะดูจากด้านข้างนะลูกเอาแค่นิดเดียว ยืนกลางขา มือประสานที่อก ย่อลงมา ปึ๊บ แค่นี้อันนี้ท่าที่หนึ่งเรียกว่าท่า squat อ่ะทำพร้อม teacher ขวัญ5 ครั้งลูก one ปึ๊บ two ปึ๊บ three ปึ๊บ four ปึ๊บ five โอเค five time มาค่ะสำหรับท่าที่สองให้เด็กยื่น เตะขาไปด้านข้างนะลูกโอเคดู teacher ขวัญนะยืนเอามือจับเอวไว้นี่เด็กเตะขาขาชิดก่อนนะลูกแล้วเตะขาไปด้านข้างเริ่มจากด้านขวาก่อน5 ครั้งนะลูก five time ไปปึ๊บ one two three four five โอเคขาเหยียดตึงไม่งอนะลูกเปลี่ยนข้างลูก one two three four five โอเคนี่คือท่าที่สอง และท่าที่สามอีกหนึ่งท่านั่นก็คือให้เด็กยื่น ยกเข่าท่าแทงเข่าแตะที่มือแบบนี้เอามือประสานกันยกเข่าแตะที่มือทำพร้อม teacher ขวัญทีละข้างนะลูกเอาข้างขวาก่อนยกครับแบบนี้ลูกฮึบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคไหนทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบข้างเดิมนะลูก five time ฮึบ one two three four five โอเคพยายามยกเข่ามาแตะที่มือไม่เอามือลงไปตบเข่าแบบนี้นะต่อไปเปลี่ยนข้างลูก five time เหมือนกันยื่นข้างซ้ายบ้างอึ๊บ one two three four five โอเคอีกหนึ่งรอบฮึบหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าโอเคนี่คือท่าที่สามให้เด็กฝึกพร้อม teacher ขวัญกันแล้วสามท่าเดี๋ยวเราเอาสามท่านี้ไปออกกำลังกายกันเลยพร้อมหรือยังลูก เดี๋ยว teacher ขวัญขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเรามา dance ท่าสามท่านี้ลูกฝึก bodyweight กล้ามเนื้อค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with you.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กสำหรับกิจกรรมอาทิตย์นี้ ฝึก body weight กล้ามเนื้อขาโอ้ teacher ขวัญปวดขาไปหมดเลยเอาละครับ ทุกครั้งเด็กๆอย่าลืม cool down เดี๋ยวเรามา cool down กันก่อนนะลูก เพื่อคลายกล้ามเนื้อไม่ให้เกิดการได้รับบาดเจ็บหรือปวดกล้ามเนื้อนั่นเองเอาละครับท่าที่หนึ่งให้เด็กยืน ขาชิดแบบนี้ลูกก้มแตะปลายเท้าครับนับ one two three four five six seven eight nine ten โอเคครับก้าวขาไปข้างหน้าหนึ่งข้าง ยืดขาลูกฮึบ one two three four five six seven eight nine ten โอเคสลับข้างครับข้างขวาไปข้างหน้าบ้างเวลาเด็กยืดอกไม่เกินหัวเข่านะครับ ขาหลังเหยียบตึงฮึบ one two three four five six seven eight nine ten โอเคท่าต่อไปยืดซูโม่ครับผมฮึบ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไป sit down นั่งลงครับ ยืด แตะปลายเท้า one two three four five six seven eight nine ten แล้วอีกหนึ่งท่าครับตัว V นะครับ แตะอึ๊บ one two three four five six seven eight nine ten โอเค เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างเด็กๆสำหรับกิจกรรมในอาทิตย์นี้ฝึก bodyweight กล้ามเนื้อขาเด็กๆอย่าลืม ทำบ่อยๆนะลูกฝึกทำบ่อยๆเด็กๆจะได้มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเด็กๆฝึกทำอย่างเดียวไม่ได้ลูกการออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะ อย่าลืมเด็กๆลองกินผักผลไม้ดื่มนมเยอะๆใครที่ตอนนี้ไม่ชอบกินผักเด็กลองฝึกทานผักนะลูกแล้วก็ทานข้าวเยอะๆดื่มนมเยอะๆเด็กๆจะแข็งแรงเหมือน teacher ขวัญเลยสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์หน้านั้น teacher ขวัญจะมีเกมสนุกๆหรือมีแบบฝึกอะไรนั้นเด็กๆรอติดตามชม teacher ขวัญได้เลยสำหรับสัปดาห์นี้ teacher ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปกินผักผลไม้ก่อนนะ